และนี่คือเกม และในเกมนี้สั้นๆง่ายๆครับ เป็นเกมผี
ที่มีปืน
นั่นเอง และผมนั้นจะรอดจากที่
หรือไม่
ไปแล้ว รายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นรายการที่มีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกรุณาควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และในคลิปนี้มีเสียงค่อนข้างที่รุนแรงมากๆก็น่าลดเสียงในระดับที่พอเหมาะ และสุดท้ายนี้ขอให้สนุก เอาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าในเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมผีที่มี มี มีนั่นแหละ <laughs> มีนั่นแหละไอเสียงเมื่อกี้แหละ มีปืนด้วยผมนะนะครับ คือบอกกันว่าเกมเกมนี้ผมปรับภาพสุดทุกอย่างสุดเลยนะตอนนี้คือเสียงผมปรับเป็นสามนะครับนะ ซึ่งถ้ามันเสียงบางทีมันดังเกินไปตอนนี้คือผมบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยมี jump scare นั่นเองครับตอนนี้ คือ
Entering the compound.
เรามากับเพื่อนคนหนึ่งนั่นเองนะครับผม
Dispatch, do you copy?
Loud and clear.
ซึ่งผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับผม
Proceed with the mission.
แต่ผมเห็นมันน่าเล่นดีทุกคนนะ คือเห็นเล่นเห็นเห็นเขาแนะนำมา
Dispatch,
เอออะไรวะอะไรวะ
bizarre treatment rituals.
ยิงเหรอมึงเหรอ
What happened?
<laughs> เพื่อนมันยิงอะไร อะไรเอ่ยนะทำอะไรเพื่อน
Focus on your mission on.
ตอนนี้คือเราให้เขานำไปก่อนนะอย่างนี้ครับผม อะไรเพื่อนทำอะไรมึงอะ เฮ้ยโอเค เหมือนว่าเพื่อนผมจะเอ้ยกดตัว C เป็นการแบบกดตัว C กดตัว C เป็นกดตัว C สองครั้งเป็นการหมอบนะผมนะ ซึ่งในนี้ไม่น่ามีอะไรทุกคนนะเพราะเพื่อนออกมาเนี่ยนะครับ แล้วก็กดตัวเองเป็นการปล่อยทุกอย่างนะครับผมนะ โอเค โอ้โห แล้วดูเสียง คลิปนี้ผมบอกก่อนนะครับมันมี jump scare ทุกคนนะ มี jump scare นะครับผมนะ นะครับ เพราะงั้นระวังด้วยนะคนนะ ก็พยายามแบบเตรียมใจไว้หน่อยในจังหวะที่แบบ jump scare นะ <laughs> โอเคไหมไม่โอเคต้องโอเค ตอนนี้คือมาถึงนี่แล้ว เพื่อนไปเพื่อน let's go ผมนำไปดูดีกว่าตอนนี้คือผมจะเอ้ยเฮียอะไรกรีดวะ what the อะไรเพื่อน เมื่อกี้อะไรกรีดวะว่าเปิดไมค์ได้ไหมอะเดี๋ยวลองเปิดไมค์ดูนะครับผมตอนนี้ อาโรเชตมึงอย่าบอกว่ามึงหลุดอ่ะ เพื่อน ฮัลโหล อ๋อเอ้ย กด F เป็นกด E เป็นการแบบไปซ้าย อ่า ผมว่าเพื่อนคนนี้เล่นไม่เป็นนะทุกคนนะ เพราะว่าเล่นไม่เป็น ใช่หรือเปล่าวะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
Located an ammo pile.
เอ้ยกระสุน กระสุนเก็บก่อนเลย นี่นะครับ
Seems like we need to activate three generators to open this door.
ผมว่าตรงนี้มี something ว่ะทุกคน ทุกคนรอเลยเว้ยผมผมว่าตรงนี้มี something เอ้ย
It's an ambush.
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ มาเพื่อน มา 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 มาเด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 
Humanoid features.
What the hell's going on?
ตายแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ โอเคเพื่อนไปไหนเอ่ย เพื่อนกูไปไหน What the
That's clever.
สวัสดีเพื่อน
If you want to abort the mission, you will have to find another way out.
อ๋อ อันนี้ผมโอ้ยมันมันเป็นแบบเหมือนพวกก้อนเนื้อเออทุกคนแบบเป็นพวกแบบคนนี่แหละแต่ผมว่ามันโดนทดลองทุกคนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ไม่บอกก่อนนะครับผมไม่รู้เรื่องของเกมเกมนี้เองนะครับนะ โอเคตอนนี้เนี่ยผมคือเพื่อนผมเข้ามาในที่หนึ่งอ๋อมาอ๋อ
คือตัวภาษาไม่ไม่รอบไหมภาษาอังกฤษไม่รอบไหม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ย โอ้ยเอ้ย เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
Started a generator. Two more to go.
มาเลยเพื่อน ต้องเอาอ๋อต้องเอาต้องเอาไอ้น้ำมันไปที่เครื่องนะทุกคนนะนี่ที่เครื่องนี้นะครับผมแล้วดูเสียงดิคือตอนนี้เนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่ามันสามารถที่จะเอาน้ำมันเนี่ยไปซ้ำสองในเครื่องเดียวกันได้นะนะซึ่งถ้าเอาไปซ้ำปุ๊บนั่นแหละคือมึงเป็นสภาพปุ้ยแหละเออเดี๋ยวไปดูแล้วว่าเป็นสภาพยังไงนะ <laughs> นะครับผม let's go ต่อ
Started the generator.
โห
One more to go.
ผมว่าแถวนี้มี เขาถามว่าคุณมีแก๊สไหมนะผม ด do you have นะผมเราไม่มีแก๊สน้อยต้องหาแก๊สทุกคนในนี้นะผมเพื่อหาแก๊สอยู่
ตัวเองนะเขาบอกเขาบอกแกแล้วเอ๊ะสาวทางมาตอนแรกแล้วคือแกเหรอฮะ ฮะ
หาหาน้ำมันคือแก๊สเหรอโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอเคครับโอเคหาน้ำมันคือแก๊ส very good เรายังไม่เจอเลย อ่าเขาบอกว่าให้ให้ปิดประตูที่ยังไม่ได้ตรวจสอบโอเคอ่าจะถามหน่อยถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปเราจะเราจะปิดไปทำไมเดี๋ยวนะถ้าเรายังไม่เข้าไปอ่ะเราเราจะปิดประตูทำไมอ่ะถ้าเราจะรู้เราจะรู้เหรอเพื่อนกูอะไรเนี่ย <laughs> ว้าวผมว่านะ ทางเลือกที่เราเลือกที่สุดตอนนี้คือออกเกมครับผมเริ่มใหม่ <laughs> ไปก่อนไปก่อนเออไปก่อนดิ เอา อ่าไปไปไป ไอ้ no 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 ไปไป อยู่ไป โอ้ let's go <laughs> ไอ้หมดเลยทุกคน ฮะ Extreme Mode Oh my god อ่าแล้วตอนนี้คือผมกำลังทำการเข้ามาในเกมแล้วนะตัวนี้นะผมนะก็อันนี้คือโหมดของ Extreme Mode นั่นเองนะครับซึ่งคือผมบอกก่อนเลยว่าโหมดนี้คือ X อย่าตามชื่อ Extreme Mode จะยากขึ้นจริงหรือเปล่ามาดูกัน Let's go
Entering the compound.
Loud and clear. Proceed with the mission.
โอ้ย คือเข้ามาปุ๊บมีมีเลยอ่ะอ่ะ เฮ้ยเชี่ย
Dispatch. Found some records mentioning bizarre treatments and rituals.
โอเค let's go
What happened in here?
Focus on your mission, officer.
โอ้ยเฮียตึงจัดตึงจัดทุกคนตึงจัดบอกเลยนะครับผม มึงมึงไม่ตาย <laughs> คือแบบต้องย้ำนะประเด็นน่ะไปเลยผมตอนนี้ ไอ้นั่นหมดเหรอกระสุนปืนผมหมดเหรอไม่น่าใช่เพราะไม่มีตอนนี้คือไม่มีกระสุนบอก โอเคเพื่อนไอ้นี่คือเพื่อนเติมทุกคนนะเพื่อนเขาตึงนะผมเพื่อนเขาเติมมาเพื่อนเขาเติมนะผมนะนะครับมามามาเพื่อน let's go เสียงขี้อะไรวะ ได้ดูมือแม่งดิมือแม่งยังใหญ่อ่ะ คือเกมนี้แนะนำนะผมทุกคนให้ทุกคนจะเล่นนะครับห้ามซูมทุกคนนะแม่งซูมอย่างส้นตีนแม่งซูมโคตรส้นตีนอ่ะกูบอกเลยถ้าซูมควรแนะนำเป็นแบบเป็นปืนแบบแบบเนี้ยที่เขาเติมนะครับผมโอเคของตึงกำลังมาผมดูปืนเขาครับผมดูดูดูของแท้กำลังมาของแท้กำลังมา
Located an ammo pile. Seems like we need to activate three generators to open this door.
ถ้าซูม
It's an ambush.
What's on a good?
What the hell's going on here?
โอ้ยเชี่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 ยโอ้ยทุกคนไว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 
That's classified information. If you want to abort the mission, you will have to find.
ไม่ตายไม่ตายเพื่อนกูไม่เพื่อนไม่ไม่ตายด้วยประเด็นน่ะ เพื่อนกูไปโล่ให้ไงประเด็นน่ะกูเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อนกูไปโล่ตึงป่ะเอาเพื่อนไปโล่ทุกคนเป็นไงโคตรเฟี้ยวอันนี้คือ เอ็กซ์ ตี Mode ทุกคนเฮ้ยถ้ากูเล่นคนเดียวคือกูเล่นไม่ได้นะบอกเลย <laughs> เขาตึงไงโอเคตอนนี้คือมีสองตัวนี้นะผมนะก็ ยิงเพื่อนตัวเองได้ด้วยเหรอ น้ำมัน โอเคครับ อันนี้คือแก๊สใช่ไหมผมไม่น่าใช่นะ อันนี้คือมันเป็นเกมแบบ
Covered the generator.
เอฟ พี เอส เลยทุกคน
One more to go.
มาครับผม ไอ้เหี้ยกูยิงเพื่อนตัวเองไอ้สัตว์เพื่อนเพื่อนกูเจ็บไหมน่ะไม่น่าเป็นไรแล้วล่ะโดนทรงแล้วผมไม่ขอแบบบั๊กนะทุกคนขอร้องในแถวนี้นะเหมือนว่าเขาจะรู้ทุกคนนะ แต่ก็เห็นไอ้ตรงรูปด่วนมันไปฝั่งนู้นนะทุกคนผมผมผมเห็นรูปด่วนเป็นตรงฝั่งนู้นอะแต่ฝั่งนู้นตรงตรงนู้นนะครับผมเออ เจอว่าเจอละ ผมจำได้ผมจำได้ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้โอเค เราไปเจอพันธมิตรมาเว้ยแล้วก็นี่เรียบร้อยครับผม let's go ตอนนี้เหมือนว่าประตูใกล้จะเปิดแล้วในนี้นะผมนะโอเคผมขอเติมกระสุนก่อน
Last generator started.
โอเคมา
The door should now open.
พร้อมยังเพื่อนเฮ้ยเขาเขาเขาแบบเก็บกระสุนว่ะตอนนี้ผมว่าปืนเขากระสุนกระสุนจะหมดเอาตอนนี้หรือเปล่าเอ่ย โอเคมาไปเพื่อน กูกูกูมองไปซ้ายอะไรวะกูมองไปกูมองไปขวาเฉยเลยไม่เด่นอ่ะ กูมองไปขวาเฉยเลย
We have to find. Let's look for a fitting extraction.
ผมยิงหัวทุกคนผมยิงหัวบอกเลยครับผม ยิงหัวเพื่อนยิงหัวเพื่อน ยิงหัวเพื่อนเลยทีเดียวเพื่อนคนแรกตายเนี่ยเป็นชีวิตจริงเนี่ยยิงแต่หัวเพื่อน <laughs> โอเค ว่าเขาจะใช้วิธีแบบถอยยิงตรงนี้คือ ฝั่งนี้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 ข้างในอีก เสียง โอเคครับว่าเหมือนว่าเขาจะรู้นะถ้าผมมาคนเดียวผมคือผมตายแน่เว้ยนี่คือ
Okay.
Extreme Mode นั่นเองนะผมบอกก่อนนะว่า Extreme Mode นะครับนะ ฝั่ง ซ้าย
There's a hole in the ceiling at my position. We are copy.
เมื่อกี้ไปไหนวะอยู่ดีเมื่อกี้ผมวาร์ปเฉยเลยอะหรือเปล่าเพื่อนน่าจะมาผมวาร์ปนะครับดูทรงแล้วอะไรเพื่อน
Copy. E T A is ten minutes. Stay alive until then.
เฮ้ยคิดอะไรวะ เฮ้ย ถ้ามึงออกนี่กูกูคือกูแบบโหได้ดูเสียงทุกคนอีอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วกูว่ามาแล้ว
Keep your guard up.
โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะ เพื่อนเรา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 ต้องยิงแล้วหนีเพื่อนแล้วยิงแล้วหนีเพื่อนตอนนี้ เอ้ยกระสุนกระสุนก็หมดกระสุนก็หมดกระสุนก็หมดเพื่อนตายเหรอเพื่อนตายเหรอเอาเอาเอาเพื่อนตาย เอากระสุนหมดไอ้ เฮ้ย โคตรยาก Extreme Mode อี ตึงจัดทุกคน ตึงจริง แล้วดูเพลงดูเพลงคือแบบคือคือแบบของมันต้องมีอ่ะชอบเฮ้ยปืนอ๋อไม่ได้เติมหรอปืนนี่คือไม่ได้เติมเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าพอมึงดิ แล้วคนเงินกูเงินกูมีห้าศูนย์บาท เปิดมาปุ๊บเข้าเข้ามาเกมปุ๊บเริ่มเลยดีกว่ามาแต่กูไม่เข้าใจนะอยู่ดีมันอยู่ดีแม่งมาแม่งติดอยู่แบบเนี้ยอ่ะติดอยู่เป็นพันปีอะไรนี่ละแต่แต่
Located an ammo pile.
คนอื่นมาแม่งไม่เป็นเหี้ยเลยพอกูมาปุ๊บแม่งหล่นไอสัตว์อะไรไม่รู้อ่ะมาครับผมพร้อมยังทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะเห็นความต่างแล้วว่าเป็นว่า Extreme Mode กับอันนี้นะนะอันนี้คือผมบอกแล้วผมโชคดีมากเลยที่ผมผมแบบ
Seems like we need to activate three generators to open this door.
มี คนที่เล่น Extreme Mode ได้มาเล่นด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ตายไปโดยที่ระบบตัวเองตายระเบิดตัวเอง
It's an ambush.
หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะ replay ให้แล้วกันทีหลัง เดี๋ยวผมจะ replay หลังให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้คือขออนุญาตเลย ขออนุญาตเล่นก่อน เห็นไหม เห็นไหม
Reports on a group of Templar creatures.
นัดเดียวตาย Extreme Mode ไม่ยิงเป็นสิบนัดไอ้ ตัวตัวเคยเห็นไหมเมื่อกี้คือยิงสามนัดตาย Extreme Mode ไม่ยิงเป็นสิบ ประเด็นคือไม่มีตัวสองบอกโอเค
Two more to go.
เห็นไหมสองนัดตาย oh my god เอ้าอยู่ดีก็เหลือกูคนเดียว oh my god โอเค อยู่ดีเหลือผมคนเดียว <laughs> โอเคเพื่อนกูหายตัวไปไหนไม่รู้เพื่อนปล่อยกูเล่นคนเดียวไม่สงสัยแบบเป็นเด็กน้อยที่เล่นเกมนะ
Started the generator.
เอามาเติมในชั้นเด็กๆนะครับผมนี่เติมเข้าไปเติมน้ำมันนะครับใครบอกแก๊สวะเสียงแม่งอย่าง
เสียงไม่เลยเสียงน้ำมันนะบอกเลย
รุ่นไหนบอกแก๊สวะ
Last generator started.
<laughs> นะโอเคครับผมมา
The door should now open.
เปิดทุกอย่างแล้วพร้อมได้เลยก็ เปิดสิวะเออที่มีการแบบเปิดแบบอัตโนมัติด้วยนี่ครับผมลงข้างล่างนะครับโอเคมา
We have to find a way to get out of here.
ผมขอสำรวจตรงอื่นก่อนนะครับตอนนี้นะผม
Let's look for a fitting extraction point.
โอเคครับผม โหยเสียงแล้วกูเออกูอยู่คนเดียวในประเด็นน่ะมาดิไม่มีใคร ไม่มี สำรวจมั่วตอนนี้คือผมสำรวจมั่วบอกเลย อ่าตอนนี้คือเป็นทางแบบเชื่อมนะผมตอนนี้ใช่ทางเชื่อมครับเขาให้เขาให้เราไปตรงนี้นั่นเองโอเคมาจะใกล้เจอแบบโจทย์ละมาครับผมตรงนี้แหละมา โอเค เอ้ยโอเค
There's a hole in the ceiling at my position.
โอ้ยมาครับผมตรงนี้แหละ
Dispatch requesting immediate extraction via rope at my position.
ยังออกไปไม่ได้โอเคยังออกไปไม่ได้แปลว่าต้องรอเอาตอนนี้ต้องรอมีบาลมีบาลงบาเรียกั้นตอนนี้นะผม
Do you copy?
Copy. E T A is ten minutes. Stay alive until then.
เฮ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ย ถึงกูจะรู้ว่ามันก็มีอ่ะถึงกูจะรู้ว่ามันมีนะแต่แต่มันก็ยังตกใจอยู่ดีทุกคนมา
Seems like it's Your guard up. Located an
เออ นั่นแหละนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับนะ ซึ่งบอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยทุกอย่างทำดีหมดเลยนะครับนะ แต่แต่เล่นคนเดียวค่อนข้างยากนิดนึงในการหนีผีใช่ครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือผมขอติดอย่างหนึ่งนะครับว่าเกมที่นี่กูไม่เห็นไอ้ใช้คำว่าไม่เห็นดีกว่า คือกูไม่เห็นหลอด ไม่เห็นแบบเลขแบบบอกกระสุนเลยว่าจะหมดตอนไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งแม่งเมื่อกี้แม่งหมดต่อหน้าต่อตากูเลยด้วยประเด็นน่ะ เออนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เลยนั่นเองนะครับก็คลิปหน้าคุณอยากให้ผมเล่นเกมอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอ หนึ่งร้อยไลค์ถ้าหากถึงหนึ่งร้อยไลค์ในคลิปหน้า ผมสัญญาว่าผมจะมาเล่นให้จบนั่นเองนะครับนะ <laughs> ไม่ ไม่ต้องเลย และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือว่ากดแม่งมันสักอย่างเลยยิ่งดีแน่ๆนะครับผมและถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถติผมมาได้เลยนั่นเองนะครับนะและอย่าลืมเข้าที่ของผมใต้คำอธิบายเพื่อที่จะรับข่าวสารต่างๆก่อนใครด้วยนะครับผมขอให้สนุกสำหรับคลิปหน้านั่นเองนะ Have fun.